ทุกคนในที่สุดนะพี่แป้งก็เดินทางมาถึง EP ที่ 10 แล้วนะคะ กับการที่พาน้องๆไปเก็บเหรียญตาในอีเวนต์ The Hunt นั่นเองค่ะ และ EP นี้นะคะน้องๆจะพิเศษหน่อยคือมีตั้ง 5 map 5 เหรียญตาเลยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่เพิ่งเก็บเหรียญตาวันนี้หรือเมื่อวานเนี่ยตอนนี้ยังทันและก็ต้องรีบเร่งมือนะคะน้องๆเพราะเหลือเวลาอีก 10 วันนิดๆนะคะ ถึงจะหมดเขตในการรับของนะคะ จากอีเวนต์ The Hunt นั่นเองพี่แป้งทำ playlist ให้แล้วไปดูที่หน้า YouTube ได้เลย และ map แรกในวันนี้นะคะจะเป็น map The Mimic นั่นเองน้องๆคนไหนที่เคยรับของฟรีจาก map นี้ไปแล้วถือว่าได้แล้วนะคะ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยพี่แป้งชมพาน้องๆไปรับของฟรีจาก map นี้ซึ่งได้ของฟรีด้วยแล้วก็ได้เหรียญตาด้วย แต่ของฟรีเนี่ยได้หมดไปแล้วเรียบร้อยนะคะมาเอาเหรียญตากันก่อน เข้ามาในอีเวนต์ได้เลยค่ะโดยการให้น้องกด E นะคะ แล้วก็จอยเข้ามา แล้ววิธีการเล่นนั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องมีนะคะทองคำทั้งหมด 1,000 อันเพื่อมาแลกเป็นเหรียญตานั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการที่น้องจะได้นั่นก็คือให้น้องเนี่ยวิ่งเก็บไข่นะคะ วิ่งเก็บไข่เพื่อนำไปขายค่ะน้องๆซึ่ง1ครั้งเนี่ยเราสามารถเก็บไข่ได้ 15 ฟอง คือเต็มตัวเราเราต้องมาขายตรงนี้ จากนั้นน้องๆก็เดินไปเก็บต่อแล้วก็นำมาขายเหมือนเดิมนะคะเตือนก่อนนะคะน้องๆว่ามันมีผีด้วยนะคะ หากโดนผีจับได้เนี่ยไข่ที่เราเก็บมาจะตกหมดนะคะน้องๆต้องเก็บใหม่แต่ว่าทองยังอยู่เหมือนเดิมสำหรับใครที่มาทำของฟรีแล้วไม่ทันแต่กดแลกไปแล้วน้องๆได้เหรียญตาไปแล้วนะคะ ถือเป็นความโชคดีไม่ต้องทำใหม่นะคะลองไปเช็คดูก่อนว่าตัวเองมีเหรียญตาจาก map The Mimic หรือยัง เมื่อน้องๆทำครบแล้วนะคะ ได้ 1,000 เหรียญก็มากดแลกตรงข้างๆกันกับที่เราขายค่ะ กดตรงหัวกระต่ายนะคะ แล้วน้องๆก็จะได้เหรียญตาขึ้นมาด้านขวามือเลย map ที่2นะคะน้องๆจะเป็น map ฟาร์มชิลๆสบายๆใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีก็ได้เหรียญตาไปแล้วค่ะ เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องกดตามพี่แป้งแบบนี้นะคะเราจะทำการเปิดไข่นะคะน้องๆซึ่งเราจะได้สัตว์มาซึ่งน้องเห็นด้านขวามือไหมคะว่าพี่แป้งมีสัตว์กี่ตัวแล้วแล้วจะมีไข่ให้เราเก็บนะคะ ซึ่งหากเราเก็บไข่หมดแล้วนะคะน้องๆจะต้องทำการนะคะ เอาสัตว์ของเราเนี่ยมากินคริสตัลค่ะ เพื่อเราจะได้เงิน แล้วก็ไปเปิดไข่นะ เพื่อให้เราได้สัตว์มา ซึ่งภารกิจคือเราจะต้องมีสัตว์ทั้งหมด 30 ตัว จะมี quest ที่เรากดด้านบนด้วยนะคะน้องๆ หากเราทำ quest เสร็จเนี่ยสามารถกดไข่ด้านบนได้เหมือนกัน แล้วก็เอาเงินน่ะ 7,500 เหรียญนะคะ ไปซื้อไข่ด้านหลังที่พี่แป้งวงให้ดู เมื่อเราได้สัตว์เยอะๆแล้วน้องๆสามารถนำสัตว์มาผสมเพื่อให้เราได้สัตว์ตัวใหม่ด้วยนะคะ เราจะได้สัตว์เพิ่มขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ได้ 10 ตัวแล้วใช่ไหมคะ แล้วน้องก็ทำการผสมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เปิดไข่นะคะ หาเงินเปิดไข่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่าตัวเองเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีสัตว์ทั้งหมด 30 ตัวนะคะ เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้เหรียญตาจาก map นี้ไปแล้วค่ะ จะขึ้นด้านขวามือแบบนี้นั่นเอง map ที่ 3 นะคะพี่แป้งมั่นใจว่าน้องๆหลายๆคนต้องเคยเล่นแน่นอน มันเป็น map ที่เราจะต้องหนีสึนามินั่นเอง เมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยทำการเดินไปแบบนี้นะคะ ชิดซ้ายไปเรื่อยๆนะคะหากน้องๆเนี่ยเจอสึนามิก็ขึ้นที่สูงหรือไม่ก็ไปหลบในถ้ำด้านข้างค่ะเพราะน้องๆเลาะซ้ายมาเรื่อยๆจะเจอถ้ำตรงนี้นะคะ ให้น้องเข้าไปข้างในจะมี obby เล็กๆ ให้น้องเก็บของตามพี่แป้งตรงนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็กระโดดขึ้นไปด้านบนได้เลย มันจะมีลูกศรสีเขียวบอกอยู่แล้วนะคะน้องๆว่าจะต้องเดินไปตรงไหนแน่นอนว่าน้องๆเนี่ยไม่หลงทางค่ะ จากนั้นให้ปีนก้อนหินขึ้นไปแล้วกระโดดข้ามรั้วมา แล้วให้น้องเนี่ยเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดประตูรั้วแล้วเลี้ยวขวาค่ะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ จนสุดประตูรั้วแล้วให้น้องเนี่ยเดินขึ้นเขาไปด้านบนนั่นเองค่ะ ขึ้นแล้วก็ต้องลงนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะน้องๆเห็นด้านหน้านะคะ มันจะมี UFO อันใหญ่ใหญ่อยู่ให้เราเดินมาคุยนะคะ กับเอเลี่ยนนะคะ เราจะได้เหรียญตาเลย map ต่อไปนะคะน้องๆใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีก็ได้เหรียญตาไปแล้วค่ะง่ายเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูว่าทำยังไง เมื่อน้องเข้ามาให้น้องกดโอเคนะคะ แล้วกดเคลมเงิน 1,000 ก่อนนะคะ อย่างแรก จากนั้นนะคะน้องๆเขาจะให้เรานะคะ ดู quest ว่าเราจะต้องทำอะไร ซึ่งน้องๆเนี่ยจะต้องสร้าง tycoon ไปเรื่อยๆนะคะ ต่อ 20 ปุ่มเนี่ยน้องๆจะได้ไข่มา 1 ฟองน้องๆต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้พี่แป้งก็รับเงินมาแล้วก็จะไปสร้าง tycoon ในการที่พี่แป้งกดปุ่มก่อน แล้วก็สร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะน้องๆซึ่งตอนแรกเนี่ยเราจะต้องสร้างทั้งหมด 20 ปุ่ม พอเราสร้างเสร็จปั๊บนะคะน้องๆครบ 20 ปุ่มแล้วเราจะได้ไข่มา 1 ฟอง จากนั้นเนี่ยเราต้องทำการสร้างใหม่อีก 20 ปุ่มนะคะ แล้วก็จะได้ไข่อีก 1 ฟองมาเราจะมีทั้งหมด 4 ฟองค่ะพอพี่แป้งสร้างไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงไข่ใบที่ 2 แล้วนั่นเอง เราก็ต้องเริ่มสร้างนะคะ อีก 20 ปุ่มเหมือนเดิมเลือกอันถูกๆนะคะน้องๆอย่าไปเลือกแพงนะคะ เงินก็กดหน้าบ้านเอาที่เป็นเหมือนตู้ไปรษณีย์นะคะ จากนั้นพอเราได้ครบ 4 ฟองแล้วให้น้องกดตามพี่แป้งมันจะขึ้นว่า go to book นะคะน้องๆก็มากด e 4 ครั้งตรงนี้ได้เลยนะคะ จะได้เหรียญตาแบบนี้ด้านขวามา map สุดท้ายก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะน้องๆแค่ทำตาม quest นะคะ ไม่เกิน 10 นาทีก็ได้แล้วค่ะ เมื่อเข้ามานะคะให้น้องๆหันหลังนะคะ แล้วทะลุประตูไปที่อีเวนต์ประตูสีชมพู และเมื่อเข้ามาให้น้องๆมาคุยกับกระต่ายตรง The Hunt ตรงนี้ก่อนนะคะ กระต่ายสีขาว พอคุยเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะมี quest ด้านขวาให้เราทำคือให้เราเก็บนะคะ ไข่สีทองทั้งหมด 3 อัน มันจะมีปุ่มสีขาวๆบอกอยู่ด้านบนที่เป็นลูกศรนะคะน้องๆแค่เดินตามหา 3 ฟอง พอเราหาเสร็จนะคะเขาจะให้เรามาตีกระสอบทรายจนกว่าหลอดด้านขวาเราจะเต็ม พอหลอดเราเต็มปั๊บนะคะน้องๆเขาจะให้เราทำภารกิจใหม่คือการที่เราเนี่ยไปตีกับบอสหรือบอสกระต่ายตัวสีดำแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งมันไม่ยากเลยค่ะทุกคนแค่เราตีไปแป๊บเดียวนะคะ1นาทีก็ครบแล้ว จากนั้นนะคะ อีกอันนึงคือให้น้องเนี่ยฟาร์มไปทั้งหมด 6 กล่องนะคะ ตีอะไรก็ได้ทั้งหมด 6 อย่างก็พอ พอเราฟาร์มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆให้เรามาคุยกับกระต่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาจะบอกว่าเราจะต้องตามหาอีก 2 อย่างคือกุญแจนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ คืออยู่ด้านบนแบบนี้นะคะน้องๆจะมีปุ่มสีขาวๆบอกเราอยู่ว่าของอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วกุญแจอันสุดท้าย ให้น้องๆนะคะ เดินมาเปิดประตูตรงนี้ด้วยการกด E แล้วเข้าไปรับเหรียญตาได้เลยค่ะ บอกแล้วว่าง่ายจริงๆ ซึ่งพี่แป้งนะคะทำจะประมาณ 50 เหรียญตาแล้วนะคะน้องๆและได้ทำคลิปมากมายนะคะ ลงไปใน playlist ที่เป็นเกี่ยวกับอีเวนต์นี้ใครนะคะ ที่ยังทำไม่หมดหรือยังไม่ได้ทำตามพี่แป้งเป็นบางอันหรือพลาดอันไหนไป ย้อนกลับไปดูที่ playlist ของพี่แป้งได้ค่ะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะ